ยังไง โอ้โดนยิงโดนยิงกระโดด
I'm a true champ.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมอยู่กับผม FeelingRock ครับผมวันนี้มารายการฉากว้าวว้าวว้าวใน EP ที่เท่าไหร่ลืมอีกแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมฮะยินดีต้อนรับสู่รายการฉากว้าวครับรายการฉากว้าวเป็นรายการที่จะนำคลิปที่เป็นของเกม GTA นะครับผมมาดูกันว่ามีฉากไหนว้าวที่สุดว้าวคือฉากที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะฮะไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดและมันเป็นฉากที่เกิดขึ้นได้ยากมากนะฮะโอกาส1 ใน 100เลยก็ว่าได้นะครับผมเราก็จะมาดูกันนะฮะแต่อันดับแรกเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนเลยนะฮะกดไลค์คลิปก่อนนะฮะช่วยกดผลักดันช่องนิดนึงนะฮะด้วยการกดไลค์อย่าดูเฉยๆจนดูเพลินไม่ลืมจนลืมกดไลค์ไม่ได้นะต้องกดไลค์ด้วยที่สำคัญนะอย่าดูคลิปต่อกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆท่านผู้ชมฮะวันนี้มีอะไรพิเศษนิดนึงจะมาบอกฮะนั่นคือนี่เข็มกลัด FeelingRock เห็นไหมฮะ นี่ ออกใหม่แล้วนะฮะอันนี้สำหรับคนที่กดสมัครสมาชิกแฟนคลับที่น่ารักราคา750 บาทขึ้นไปนะฮะที่ YouTube นะฮะกดสมัครสมาชิกนะฮะก็เดี๋ยวจะได้อะไรบ้างได้สติกเกอร์ FeelingRock แล้วก็ได้มาเล่นเกมด้วยกันแล้วก็ได้เข็มกลัด FeelingRock ด้วยนะฮะเข็มกลัดนี้ดียังไงฮะนี่ขอบอกพุทธคุณนิดนึงนะผู้ชมฮะเด่นเรื่องเมตตามหานิยมนะครับผมโชคลาภเงินทองนะฮะใส่แล้วชีวิตจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะฮะใครเป็นนักเรียนท่านผู้ชมฮะเหน็บไว้ที่ตรงกระเป๋าเสื้อนักเรียนตรงนี้เลยนะฮะเกี่ยวไว้รับรองน้องจะเรียนหนังสือเก่งขึ้นสมาธิน้องจะนิ่งขึ้นและอีกอย่างน้องจะเป็นคนที่หน้าตาดีใครที่หน้าตาไม่ดียังหาแฟนไม่ได้เอาเข็มกลัดพี่ไปใส่รับรองหน้าตาดีมีคนมาจีบเติมอันนี้ผมกล้ารับประกันนะฮะผมเพราะพลังอยู่ที่ตัวเลข 42896395 นะฮะอันนี้พลังคือดีมากนะฮะโอ้โหไม่อยากจะคุยพุทธคุณเข็มกลัดของผมมันดียังไงนะฮะ ใครอยากได้นะฮะต้องรีบนะครับผมกดสมัครสมาชิกมีแค่100อันเท่านั้นนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับผมเอาท่านผู้ชมฮะพร้อมจะรับชมไหมฮะถ้าพร้อมแล้วรีบไปรับชมกันดีกว่าฮะก่อนที่พุทธคุณผมจะเยอะกว่านี้นะฮะ <laughs> ไปรับชมพร้อมกันนะ มาคลิปแรก ฮะ โอ้โห
And I can't sleep at night, so I just keep writing.
คือสวยมากสไลด์ ปุ๊บตีลังกากลับบล็อกเดิม
Don't need no help.
นี่อะไรฮะ โอ้ว้าวว้าวโอ้โห โดนตำรวจชนแล้วเข้าซอกเลยอะ ยอด อันนี้อะไร เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันบินได้ขนาดนั้นน่ะมันบินกึ๊บกึ๊บกึ๊บตูมเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าวแม่งเดี๋ยวมีโดดลงแล้วดูดดูบกลับมาเลยนะไอ้เวน สุดยอด ยังไง โอ้โดนยิงโดนยิงกระโดด
I'm a true champion.
อ้าว สุดยอด โห นี่มันนักสไลด์ในตำนานสไลด์ลอดใต้ท้องรถบ้าบอสุดยอดรอดได้ไหมอยากเห็นน่ะ ดูฮะ
I'm a true champion.
ลอดฟุ บโคตรสวยผมไม่เคยลอดใต้ท้องรถได้เลยนะ ยอดมาก ยังไง แล้ว ยืนได้ ยอดว้าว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  เฮ้ยปกติสามล้อตีลังกาอย่างนี้กระเด็นออกจากรถแล้วนะเฮ้ยสุดยอดอ่ะ โอ้แย่งเข้าวงอีกละ อ่ะ ปุ้งอ้าว ว้าวเฮ้ยชนะ <laughs> สุดติ่งจริงๆอะโอ้โอ้รถแข่งอะแข่ง speed boost สุดยอด สุดยอดสุดยอด แต่คนอาจจะกำลังคิดว่าผมวาเวอร์ไปหรือเปล่าแต่ท่านผู้ชมครับฉากแบบเมื่อกี้คือน้อยมากๆฮะตีลังกาแล้วกลับขึ้นมาอยู่บนหลังรถ โอ้โห ดูเสียบล้อปุ๊บมันดีดปุ๊บ ลงบล็อกพอดี สุดยอดไม่ว้าวรู้จะยังไงละ <laughs> อันนี้ประจำฮะถ้าตีข้างหน้าโดนชนแน่นอน ค้างยาวฮะไม่ต้องตกใจ เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ไม่ล้มด้วยเอาสิเอา ยอดโอ้โหเครื่องบินล้มมาเลยเว้ย อย่าบอกแล้วจะขึ้นปีกอ่ะ โอ้ ว้าว ยอด อึ๊บ โคตรลงตัว อันนี้เหินแน่นอน แล้ว อันนี้มอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะผู้ชมไม่ล้มฮะ เอาไว้เดี๋ยวตกอ้าว ตายสิฮะ มึงก็ยังยืนได้อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้ยชอบมาก มันยืนได้ไงวะเอาบินนี่บินนี่บิน โอ้ landing ตรงที่จอดรถพอดี อ๋อ อ้าวตายเลยครับอย่างนี้ ยาวไม่ต้องห่วง ลากยาวจ้ะ อ้าวขี่ทำไมอ่ะ อ้าวรอบไปชน โอ้โห บินเข้าหนามบินอะ แล้ววู้ โอ้โหล็อก missile ไปที่หอตำรวจ ภาพแตกได้แต่ภาพแตก เพื่อนชนตัวเองรอดครับ เอาเรื่องเว้ย แล้ว อ๋อนี่เฉยๆไม่เท่าไหร่เห็นบ่อยอันนี้ กึ๊บแล้ว หือ
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh. You see the
ว้าว
hop in my car and
มันไปได้ไงวะนะอยู่ดีมันมาดวบยืนอยู่ที่เดียวกันเลย บิน อ้าว วู้ บักดูด เข้ามาเลย แล้วอย่าบอกนะว่าขึ้นตึกอ่ะ เฮ้ยอะ สุดยอด <laughs> ตู้โทรศัพท์ช่วยชีวิตนะ ดิฟ ปึ๊บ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  เฉยๆผมว่าเฉยๆอันนี้เห็นบ่อย ยังไงฮะ บินไปเลยลูก อยากจะรู้ว่าจะ landing ตรงไหน โอ้ โอ้ ลานจอด ลานจอดสวยมากเฮ้ยอย่าบอกว่าจะตัดร่มลงไปข้างในนั้นน่ะ โอ้ landing โคตรสวย แล้ว อ้าว สุดยอด ว้าวว้าวโหไม่คิดมันจะลงรถบรรทุกเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวโห คือมันไม่รู้เส้นทางมาก่อนเลยว่ามันจะไปจบตรงไหนอะดูโอ้โหลงรถบรรทุกพอดีที่จอดรถเขาเลยนะขนส่งต่อได้ โอ้โห ปุ๊บ แล้ว อันนี้ลงนิ่มๆลงนิ่มๆมอเตอร์ไซค์ตั้งหล่อๆเลยฮะ แต่งตัวฟิตมาก แล้วไงต่อ เฮ้ยเดี๋ยวมันไปโบ๊ะบ้าอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable.
ปุ๊บ โอ้โห สวยเว้ยเฮ้ยไอ้นั่นล่วงแทน เอ้ามันอยู่บนคานนี้ได้ไง <laughs> ยังไม่ว้าวนะฮะยังงงๆอยู่ ปึ๊บ โอ้โหอันนี้ได้จังหวะสวยฮะ ตีเละขนาดไหนก็กลับมาจังหวะดีได้โอ้ระเบิด แล้ว ยังไงนี่ ถ้ายืนนี่โอ้ มึงยืนได้ไงมึงบ้าเปล่ามันสูงมากเลยนะ โอ้โหจังหวะเก็บบท อันนี้อะไรฮะเนี่ย ตี speed หมุนแล้ว อ้าว
From a town where most of the people are so
สุดยอดมันจะลงตัวอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย จังหวะแบบนี้อีกแล้ว อ่ะยิงฮอเหรอ อุ้ยปืนระเบิด อ๋อแน่ จังหวะคือกะระยะได้เป๊ะมาก อ่ะ แล้ว เหินเหรอ <laughs> อันนี้จะหามากอ่ะ อันนี้บินอีกแล้วเหรอ โอ้โห อะไรมันจะลงตัวขนาดนี้ครับเนี่ย ปุ๊บ อ๋อไม่กด speed ด้วยทิ้ง โอ้ ยืนสวยๆ ไงต่อหมุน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  แล้ว โหหมุนเวียนหัวมาก
This is my time, I'm a launcher.
โอ้โห พี่จอนฮอพอดี ดิฟดิฟ ว้าว บริการ service ถึงที่ <laughs> เฮ้ยทำไมตัวมันหายไปครึ่งหนึ่งวะ ว้าว สุดยอด อย่าบอกนะว่านี่ขึ้นบน
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up.
อ้าว
Fitted up,
ตายไหม
car in the giddy up.
โอ้อยากเห็นตอนยืน
Try to be a good person. Shouldn't you wear a veil around your neck?
แล้ว
You wanna get
<laughs> รถมึง landing ได้สวย ขึ้นแล้วไงต่อ <laughs> เหมาเข่งไอ้นั่นรับเคราะห์แทน ปึ๊บปั๊บ โอ้สวยถอยหลังถอยหลังสายย่อสายย่อแต่ยังไม่ล้ม <laughs> ดูเขาหมุนฮะ
Hit him in the fucking jaw.
โอ้ โอ้โห กระโดดคือแบบหลุดปุ๊บเลยอ่ะ แล้ว เอาไงอ่ะ อันแน่ยิงมัน <laughs> กูรู้แล้วจะยิงโลกคันนี้แต่ยิงโดนหินแล้วเปิดใส่ตัวเอง อยากสกัดจังเลย โอ้ เอาตูดไปตบ แล้ว ยังไง โอ้โห ลงบนตู้คอนเทนเนอร์มันจะไปอะไรขนาดนั้น ดูนะฮะ ปุ๊บปุ๊บปอง โอ้โหกำลังดูว่ามันคืออะไรสไลด์ประตูเฉย ไม่ใช่ประตูฝากระโปรงเมื่อกี้ นี่คืออันนี้ ว้าว มันบั๊กอะไรวะเนี่ยเกี่ยวแบบดึงแล้วพลิกเลยอะ โหลงนี่ ก่อนโอ้โหปาดหมดปาดหมด โอ้เดี๋ยวเจ๊ขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหสุดยอด ภารกิจปล้น โอ้โหยิงไม่ตายต่อยทีเดียวหงายท้องเลย มึงเป็นไซตามโมเหรอเอ้ยไซตามะเหรอ ยิงลมเหรอ <laughs> ยังไม่ได้ยินเลย NPC ฆ่าไปกิน แล้ว วู้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยืนได้ไงอะ อะไรวะนั่น โอ้นี่มาปาดชน โอ้โห พวกคุณ เอาจะอยู่บนตู้อะ แล้ว ยังไงนี่ <laughs> จะชนด้วยความแรงสูงแต่วันนี้จังหวะมันกระดกแล้วลอดใต้ล่าง โคตรสวย โอ้ ว้าวค้างบนหลอดไฟ สุดยอด เฮ้ยโอ้โหลงลานจอด จังหวะคือดีมาก โอ้โหมาเป็นสายเลยเฮ้ยอ้อนู้นจะยิงโดน โดนไหมจังหวะนี้โอ้โหกะไว้แม่นของไม่อยู่ที่การกะระยะนะผู้ชม สายไม่ไป ชักล่มปุ๊บ แล้ว โอ้โหมอเตอร์ไซค์ <laughs> ไม่คิดจะล้มเลยเหรอ นี่จอดรอแรงกระแทกฮะ ใครอยู่ในวงรอบสุดท้ายนะชนะ <laughs> พลาดเองนักเลงพอ โอ้นี่ตัวหายอีกแล้วใส่เสื้อบั๊กอะไรสักอย่างแน่เลย อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเกิดขึ้นเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ อ๋อโดนปืนลมยิงแต่ไม่ล้มอ๋อกำลังงงนะว่าอะไร โป้งโอ้ยิงดังอะเนี่ย โอ้ กาเก่งเกิน เข้าวงครับต้องกระแทกอยู่แล้ว โอ้ มันไม่ได้เอาออกจากวงอย่างเดียวมันเอาออกจากพื้นที่เลยอะ ปิ้ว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  อ้าวนึกว่าจะรอดไอเวนจบแล้วฮะท่านผู้ชมฮะกระฉากว้าวเป็นไงฮะแต่ละฉากก็บอกเลยว่า มันสุดยอดจริงๆนะสำหรับ GTA ที่แบบมันไม่น่าจะได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะฮะแต่ละวันที่ผมว้าวอยู่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่นิ่งมากฮะ หลับเป็นตายเลยไม่รู้สึกรู้สาอะไรกัน อันนี้หลับหรือซ้อมตายครับเนี่ยเอาพูดถึงไม่ได้บิดขี้เกียจโชว์อ่ะ นอนประกอบฉากเท่ๆฮะท่านผู้ชมฮะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วกด Subscribe ต้องมากดกระดิ่งอย่างที่พูดทุกครั้งเลยนะฮะส่วนเข็มกลัดนี้ใครอยากได้ต้องรีบกดสมัครสมาชิกนะครับเพราะการสมัครสมาชิกของท่านผู้ชมเป็นการสนับสนุนให้ช่องผมนั้นไปต่อได้และทำคลิปลงไปต่อได้เพราะทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายของมันนะครับก็ใครที่สนับสนุนแล้วก็ขอบพระคุณมากนะฮะที่สนับสนุนกันผมไม่มีอะไรจะตอบแทนก็เป็นเข็มกลัดอย่างนี้เล็กๆน้อยๆที่เป็นของผมก็เอาไว้เป็นที่ระลึกให้กับท่านผู้ชมที่กดสมัครสมาชิกหรือสนับสนุนผมกันนะฮะเอาล่ะท่านผู้ชมฮะ100 อันเท่านั้นนะฮะต้องรีบนะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะฮะก็ฝากกดติดตามแล้วกันกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวมันไม่แจ้งเตือนคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับผม บันแจ้จ้ะ